ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เพื่อนๆที่สนใจสูตรการปรุงดินเพื่อปลูกผักปลูกไม้ดอกไม้ประดับ ปลูกทุกอย่างในสวนนะคะ สูตรของอิ๋วเองนะคะ แบบสบายๆเพื่อนๆที่คอยกันมานานนะคะ อย่าพลาดชมในคลิปนี้นะคะอิ๋วจะ ปรุงให้เพื่อนๆดูเลย เพราะว่าวันนี้โอกาสดี ดินที่ปรุงไว้แล้วที่จะขยายพันธุ์ ขยายกระถางผักพวกนี้ข้างหน้าเนี่ยนะคะมันหมดนะคะ เลยจะถือโอกาสปรุงให้เพื่อนๆดู ที่ผ่านๆมาบอกแค่สูตรบอกแค่วิธีการนะคะ ไม่ได้ปรุงให้ดูเพราะว่ามันมีอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ ใช้ให้เพื่อนๆนึกภาพเอานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวอิ๋วเตรียมอุปกรณ์ไว้ข้างหลังสวนแล้วนะคะ เดี๋ยวอิ๋วจะพาเพื่อนๆไปปรุงนะคะ เพราะว่าผักพวกนี้นี่มันได้เวลานั่นและรากแล้วเขาชักยาวเลยนะคะ เอาใส่ถุง2 นิ้วไว้รากทะลุแล้วนะคะ เขาอยากจะเจริญเติบโตเต็มที่แล้วอิ๋วทำแปลงไว้นะคะ อันนี้คือแปลงบนพื้นปูนนะคะ <laughs> เพื่อนๆ คือใช้กล่องโฟมที่ตัดเอาส่วนก้นของเขาไปปลูกผัก เป็นแปลงไว้พวกนู้นแล้วนะคะ และทีนี้ส่วนหัวเนี่ยเราไม่ทิ้งนะคะอิ๋วเอามาทำเป็นแปลงผักนะคะ ใช้คือมันจะได้สวยงามเป็นระเบียบนะคะ เอาถุงดำใส่ครอบไว้เนาะ จะแลดูสวยงามสักหน่อยหนึ่งนะคะ ไอ้สองอันนี้มันว่างนะคะ เดี๋ยวอิ๋วจะปรุงดินแล้วก็มาปลูก ในวันนี้ไปค่ะเพื่อนๆไปดูวิธีการปรุงดินของอิ๋วนะคะ อิ๋วเตรียมวัสดุอุปกรณ์ไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ อยู่ใน กระบะ เมื่อก่อนนี้เอาผสมปูนเนาะ เดี๋ยวนี้ไม่มีงานช่างแล้วก็ เอามาทำงานเกษตรนะคะ ใช้คุ้มค่ามากๆนะคะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ เช่นเดิมก็จะเป็น ปุ๋ยหมักที่จริงเป็นปุ๋ยคอกนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีปุ๋ยหมักเหมือนอิ๋วเนี่ยใช้ปุ๋ยคอกเลยนะคะ ปุ๋ยคอกส่วนหนึ่งนะคะ คำว่าส่วนหนึ่งก็คือแบบว่าเอา คือตวงคร่าวๆนะคะสมมติว่าใช้คู่ถังแบบนี้ ก็คือถังหนึ่งนะคะ แกบถังหนึ่ง ใบไม้แห้งหน้าดินถังหนึ่ง ปุ๋ยคอกถังหนึ่งประมาณนี้นะคะคำว่าส่วนหนึ่งบางทีเพื่อนๆมือใหม่อาจจะเป็นงงๆเนาะ ว่าอะไรคือส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือตวงพอคร่าวๆไม่ต้องไปเป๊ะๆมากมายนะคะ เอา เท่าที่เราหาได้ที่หานั่นเนาะไอ้นี้แกบนี้ถ้าเป็นแกบเก่าได้ก็จะดี แต่ถ้าเป็นแกบใหม่ก็ไม่มีปัญหานะคะ เพื่อนๆอิ๋วเคยบอกว่าถ้าเป็นแกบใหม่เนี่ยเวลาเราปลูก ถ้าเราดูแลไม่ดีให้ปุ๋ยให้ไนโตรเจนไม่เพียงพอเนี่ย เขาจะดึงไนโตรเจนเพื่อมาย่อยสลายตัวเองนะคะ ซึ่งกว่าเขาจะย่อยสลายเนี่ยมันจะใช้เวลานานมาก ถ้าเพื่อนๆเอาไปปลูกแล้วเพื่อนๆไม่ได้ใส่ใจไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ไนโตรเจนให้เขาเพื่อที่เขา จะดึงเอามา ย่อยสลายตัวเองเนี่ยเขาก็จะไปดึงเอาจากต้นไม้ของเพื่อนๆซึ่งเขาคายก๊าซอะค่ะเขาคายก๊าซ ลอยไปในอากาศอะไรเงี้ย เจ้าเนี้ยก็จะดึงลงมาเพื่อย่อยสลายตัวเองนะคะ ไนโตรเจนมันก๊าซไนโตรเจนมันลอยได้เนาะเขาก็จะดึงมา ทั้งในอากาศทั้งในต้นไม้อย่างเงี้ย เวลานั่นมาเขาจะดึงมาเพื่อย่อยสลายกับตัวเองนะคะ ในกรณีที่เขายังใหม่อยู่นะคะ วิธีการแก้ก็คือเพื่อนๆก็ใส่ไนโตรเจนให้เขาให้เพียงพอ ถ้าเพื่อนๆไม่หมักปุ๋ยไม่หมักแกลบใหม่นะคะ ถ้ามั่นใจว่าเรามีปุ๋ยใส่เพียงพอต้นไม้มันก็ไม่มีปัญหาเพื่อนๆคอยสังเกตต้นไม้เราเอานะคะ เวลาปลูกถ้าเกิดว่าเห็นใบเหลืองและแคะแกนไม่เจริญเติบโตนะเพื่อนๆก็คือใส่ถ้ามีเป็นเคมีก็ใส่ยูเรียเข้าไปถ้าไม่เล่นเคมีเพื่อนๆก็เป็น น้ำหมักมูลวัว หรือจะเป็นปุ๋ยหมักอะไรเงี้ยใส่เข้าไปให้เพียงพอค่ะเพื่อนๆพอใบเขียวขึ้นมาก็คือใช้ได้เขาก็จะเอาชนะได้ค่ะก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากว่าต้องเป็นแกบเก่าแกบใหม่นะคะขอแค่คุณเพื่อนดูแลให้ปุ๋ยเขาเพียงพอนะคะเพราะพวกนี้เนี่ยบางทีเขามีหน้าที่แค่พยุงรากเฉยๆค่ะจะสังเกตว่าเวลาเราไปซื้อต้นไม้ตามร้าน เวลาเราจะเอาออกปลูกเพื่อนบางทีบางร้านมีแต่แกบนะคะแกบนั้นเขาก็ไม่คือเป็นธุรกิจใหญ่เนาะเขาก็ไม่มีเวลามานั่งหมักอะไรมากมายเขาก็จะใช้แกบใหม่ ผสมเลยนะคะแต่ว่าเขาจะให้ปุ๋ยแบบเพียงพอทั้งปุ๋ยทางใบทั้งปุ๋ยทางรากนะคะพวกร้านต้นไม้น่ะเขาต้องพยายามทุกวิถีทางเพื่อให้ต้นไม้เขางามนะคะเพราะว่าถ้าไม่งามเราก็ไม่ซื้อเนาะนั่นแหละ ก็คือเขาวิธีการเขาให้ไนโตรเจนเพื่อนๆจะเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องมาเถียงกันว่าจะเป็นแกบเก่าแกบใหม่นะคะโอเค คงจะพอเข้าใจคร่าวๆนะคะส่วนวิธีการผสมนะคะ อิ๋วจะใช้เป็น ที่บอกที่ผ่านๆมาคือบอกอย่างเดียวแต่ไม่ได้ปฏิบัติให้ดูนะคะ อันนี้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอิ๋วทำไว้จน ขวดเก่าหมดแล้วนะคะ พอใกล้จะหมดก็ขยายเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆไอ้ตัวนี้จะมีประโยชน์คือแบบว่า เขาจะเป็นมีจุลินทรีย์ที่ดีนะคะ แก้โรคพืชได้พวกโรคราโรคอะไรในรากพืชอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็เขาจะไปช่วย ย่อยสลายไอ้พวกนี้ ออกมา คือ ย่อยสลายให้จากเป็นชิ้นใหญ่ๆเป็นชิ้นเล็กๆให้ต้นไม้ดูดมากินได้ง่ายๆประมาณนี้ค่ะ หน้าที่ของเขาโอ้ยสารพัดเลยมีเยอะเลยนะคะ อันนี้อิ๋วจะไม่ได้ตวงค่ะอิ๋วจะเอากะปริมาณเอาถ้ามีของอิ๋วมีเยอะอิ๋วก็เทใส่เยอะนะคะก็จะประมาณอันนี้มันก็จะประมาณ10 ลิตรอิ๋วก็ใส่ประมาณแก้วน้ำหนึ่งนะคะ แล้วอิ๋วก็จะใส่อันนี้เพื่อนๆไอ้ตัวนี้เป็นไอ้น้ำหมักข้าวบูดข้าวเน่าของอิ๋วนะคะอิ๋วทำไว้รดน้ำผสมน้ำรดน้ำต้นไม้นั่นแหละแต่อิ๋วก็จะเอามา ผสมในนี้ด้วยนะคะเพื่อจะเพิ่มจุลินทรีย์ตัวดีๆให้ไปช่วยย่อยสลายไอ้พวกอาหารพืชของเรา พวกดินของเรา ให้เขาอร่อยยิ่งขึ้นนะคะคือทำไงก็ได้ให้เขาอร่อยพืชเราจะได้ พอเขาอร่อยแล้วพืชเราก็จะงามไวเนาะ ให้อาหารดีมีประโยชน์กินอร่อยอร่อยเขาก็งามนะเหมือนคนกินอาหารดีมีประโยชน์ก็จะอ้วนท้วนสมบูรณ์ไม่เป็นโรคเป็นภัยอะค่ะ นี่เพื่อนๆไม่ต้องใส่เยอะนะคะแค่ มีความชื้นชุ่มๆนิดนึงนะคะ นี่ ทำเป็น3ส่วนไว้ให้ดูแล้วเนาะนี่อิ๋วก็จะเอาตัวเบานะคะโกยมาใส่เพื่อนก่อน จะได้ง่าย ใช้มือเลยนะคะ ผสมให้เข้ากัน จะออกแรงนิดนึงเพราะว่าอิ๋วไม่ได้ใช้จอบนะคะ เอาแค่พอหมาดๆนะคะไม่ต้องให้ชื้นแฉะนะคะเพื่อน หมักรวมๆผสมไว้อย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าเราใช้น้อยเราใช้ไม่หมดก็เอารวมไว้ในนี้แล้วก็เอาผ้าคลุมไว้เอากระสอบคลุมไว้ ให้เขาเก็บความชื้นไว้อยู่ในนี้นะคะเวลาเราจะใช้เราก็ค่อยมาโกยเอาค่ะ อันนี้มันจะเป็นหน้าดินที่มีใบก้ามปูด้วยค่ะอยู่ไปขุดเอาที่ใต้ต้นใบก้ามปูค่ะอยู่ก็จะเอาหน้าดินร่วนมาด้วยค่ะแล้วก็ใบเข้ามาด้วยค่ะ เพราะว่าพืชในสวนของอยู่ส่วนมากแล้วจะเป็นพวกที่ ให้ผลเนาะ เช่นพวกพริกพวกมะเขือพวกถั่วฝักยาวแตงกวาอะไรพวกนี้ค่ะ เขาจะต้องการ โพแทสเซียมฟอสฟอรัสสูงนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ในนี้แหละทั้งแกลบทั้งใบไม้แห้งพวกนี้ค่ะ นี่ ผสมให้เข้ากันแบบนี้ก็ใช้ได้เลยนะคะ เนี่ย นะคะง่ายๆเลย ขอให้เรามีวัสดุอุปกรณ์ให้พร้อมอะค่ะ เห็นไหม หอมเชียวเพื่อนๆ <laughs> น่าอร่อย น้ำหมักเพื่อนๆ มี FC ของอิ๋ว ถามเรื่องน้ำหมักเศษอาหารเข้ามานะคะเขาบอกว่าพี่แล้วพี่ไม่กลัวแมงวันหัวเขียวเหรอ หนูเอา รถที่สวนน่ะแมงวันหัวเขียวมาเต็มเลย ก็เลยบอกว่าแมงวันมันจะชอบมาตอมความเหม็นนะมันความหอมนี่ไม่ค่อยจะชื่นชอบเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นกลิ่นเหม็นเน่าอะไรประมาณนี้ค่ะ มันจะมาไวนักจมูกมันจะดีนักแลนะคะ ก็แสดงว่าน้ำหมักเพื่อนๆยังใช้ไม่ได้ค่ะ ถ้ามีกลิ่นเหม็นเน่านี่ก็คือแบบว่าไม่โอเคค่ะ วิธีแก้ของอิ๋วก็ได้บอกเพื่อนๆไปแล้วก็คือว่า ให้ใช้น้ำตาลโรยค่ะ น้ำตาลเอาความหวานเข้าช่วยนะคะ เอาความหวานให้จุลินทรีย์เขากินให้เขาทำงานได้เต็มที่ค่ะเขาก็จะขจัดเรื่องกลิ่น เน่าเสียไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆถึงขนาดแมงวันหัวเขียวมาอย่างนั้นแสดงว่ากลิ่นมันต้องไม่ธรรมดานะคะ ระวังเพื่อนบ้านจะ ไม่ถูกใจเอานะคะ เพื่อนๆรีบหาน้ำตาลมาใช้นะคะ น้ำหมักอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ถ้าเกิดมีกลิ่น ไม่พึงประสงค์เพื่อนๆเอาน้ำตาล จัดการนะคะ โรยโรยโรยไป 4-5 วันกลิ่นก็จะหายไปแล้วค่ะ ไม่นานเลยนะคะ ลองเอาสูตรของอิ๋วไปใช้ดูเนี่ยค่ะเพื่อนๆดิน จะร่วนแล้วก็น้ำหนักเบานะคะ ถ้าเพื่อนๆไปขุดเอาหน้าดินเฉยๆมาปลูก แล้วก็บางทีก็ผสมแค่ปุ๋ยคอกอย่างเดียว ไม่ได้มีแกลบหรือใบไม้เข้าร่วม มันก็ได้แต่ว่ามันจะ อะไรล่ะ มันจะมีความเหนียวหนืดไม่ร่วนซุยแบบนี้นะคะ เวลาเรารดน้ำเข้าไป มันจะรัดรากนะคะรากก็จะ หากินได้ไม่สะดวกไปไม่ปลอดโปร่งก็จะไม่ค่อยมันก็จะงามช้านะคะ ดินก็จะแน่นจะแข็ง หรือถ้าเกิดว่าไม่ได้รดน้ำแค่วันเดียวนี่ ไปรดอีกทีนี่รดไม่ลงเลยประมาณนี้นะคะ เนี่ยถ้าทำแบบนี้เนี่ย รดลงไปนี่มันก็จะโล่งจะโปร่งนะคะ ถ้าเกิดว่ารากเขาหากินได้ดีไปได้สะดวก เขาก็จะโตไวค่ะเพื่อนๆนึกเอาง่ายๆอย่างนั้นเลยนี่ค่ะเพื่อนๆไม่ต้องให้แฉะนะคะเนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียวเอง ค่ะ ใช้เวลาประมาณ เกือบ10 นาทีนะคะ ก็เรียบร้อยค่ะให้เข้ากันนะ โอเค คลิปนี้นี่ได้ตอบคำถามทั้งเรื่องแกลบเก่าแกลบใหม่แล้วก็ ปุ๋ยหมักไม่หมักด้วยนะคะถ้าเกิดว่า ปุ๋ยยังไม่หมัก เอามาใช้เลยแต่ว่าขอเป็นที่แบบว่าออกมาจากคอกนานๆนะคะไม่ใช่ว่าถ่ายมูลออกมาใหม่ๆแล้วมาใช้เลยอย่างนั้นน่ะไม่ได้นะคะมันจะมีเชื้อโรคเชื้อราอะไรเยอะแยะนะคะต้องให้เขาทับถมอยู่นานๆเวลาเราไปขุดมาใช้เนี่ยคือจะไม่มีกลิ่นเหม็นฉุนนะคือใช้ได้นะคะในกรณีอยู่คอกวัวคอกควายเรานะคะ เอาเพื่อนๆก็ไปโกยเอาส่วนที่เขาถ่ายมูลไว้นานแล้วอะนะคะถ้าเกิดว่าเป็น ในทับถมไว้นานๆแล้วมีต้นหญ้าต้นพืชอะไรขึ้นมา ยิ่งดีนะคะเก่าแบบนั้นนะยิ่งดีก็คือแบบเขาทับถมจุลินทรีย์เขาจะสลายไปตามธรรมชาติแล้วอะค่ะแบบนั้นยิ่งดีไม่ใช่ถ่ายเป๊ะออกมาวันสองวันเพื่อนๆโกยมาใช้เลยแบบนั้นอะ เหม็นฉุนนะคะเหม็นฉุนแล้วก็ มันจะเป็นแทนที่จะเป็นผลดีมันก็จะเป็นผลเสียกับ รากพืชนะคะเพราะว่าพวกนั้น มันจะยังจุลินทรีย์เขายังไม่ทำงานนะคะ เหมือนกับโยนก้อนหินลงไปแล้ว เขาแทะไม่ได้อะรากพืชเขาแทะเขาชอนชัยไม่ได้เขากินไม่ได้อะค่ะ จุลินทรีย์ยังไม่ได้ปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาให้ก็เอาเท่ากับไปวางไว้เฉยๆพืชก็กินไม่ได้อะค่ะต้องใช้เวลานานกว่าย่อยสลายกว่าพืชจะกินได้ก็กว่าพืชจะงามบางทีก็ม่องแท่งตาย อำลาไปซะก่อนเลยประมาณนี้นะคะ เอาละเดี๋ยวยูจะโกย เอาไป ใส่ถุงดำปลูกนะคะวันนี้อิ๋วได้งานหลายอย่างเลยอิ๋วปลูกใส่ไอ้ขวดน้ำอัดลมด้วยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวรอให้มันงามก่อนนะคะเดี๋ยวอิ๋วจะมานำเสนอเพื่อนๆเอาแม่บ้านสายประหยัดนิดนึงนะคะ ที่แบบว่าเราไม่ต้องลงทุนอะไรมาก เราหาวัสดุที่เราหาได้นะคะ มาปลูก ขอให้ปรุงดินให้ดี ทำยังไงพืชก็งามนะคะเพื่อนปลูกเล่นๆยังงามเลยนะคะเนี่ยเอาสูตรของอิ๋วไปใช้ดูรับรอง ได้กินแน่ๆนะคะ เนี่ยวันนี้อิ๋วทำ ปลูกใส่ขวด ตัดสูงๆหน่อยนะคะเดี๋ยวอิ๋วมานำเสนอในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ว่าทำยังไงนะคะเผื่อเพื่อนๆมือใหม่สนใจเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยว เสร็จจากนี้แล้วอิ๋วก็จะทำการปลูกให้เสร็จ สองกล่องนู้นให้เต็มเลยนะคะแล้วเดี๋ยวอิ๋วจะมาอัปเดตให้ชมกันว่าที่อิ๋วปลูกเนี่ย มันเป็นยังไงงามไม่งามยังไงมีปัญหาอะไรเดี๋ยวจะมาบอกเล่า90กันต่อไปนะคะ ก็เช่นเดิมค่ะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามา ติดตามรับชมในทุกๆคลิปวิดีโอของอิ๋วนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะเป็นกำลังใจมากๆนะคะ ที่จะ หานำเสนอความรู้ดีๆ หรือปฏิบัติอะไรเรื่องราวดีๆ ให้เพื่อนๆรับชมกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ